เป็นชู้กับผีแบบเขาเรียกอะไรเอาผีมาเป็นผัวอะ
โอ้
คือมันเป็นผีเอามาเอาผีมาเป็นผัวเพราะว่าเคยได้ยินคำว่าห้องเลขหนึ่งสามเป็นเลขที่ไม่ดีปะ
อ่า
ลิฟต์เลขหนึ่งสามก็จะไม่มี
ค่ะ
เคยเคยเคยได้ยินไหมไม่รู้ว่าปัจจุบันยัง
เคยได้ยิน
ยังมีอยู่
เออใช่คือเริ่มอย่างนี้ <coughs> ห้องห้องที่หนูเคยอยู่อ่ะเป็นเคยเคยทำงานเมื่อก่อนที่ต่างจังหวัดแล้วห้องเนี้ยหนูอยู่หนึ่งหนึ่งหนึ่งเพื่อนอยู่หนึ่งหนึ่งสองแล้วก็จะเป็นหนึ่งหนึ่งสามแต่หนึ่งหนึ่งสามอ่ะจะเป็นหนึ่งหนึ่งสี่แทนเพื่อนที่อยู่หนึ่งหนึ่งสองอ่ะเขาบอกว่าระเบียงฝั่งล้างจานอ่ะมันจะติดกับระเบียงฝั่งหนึ่งหนึ่งสี่คือเลขเลขคือมันเป็นหนึ่งสามมาก่อนแล้วเขาก็เปลี่ยนเลขเอาเลขมาแปะมันลอยลอยหนึ่งหนึ่งสามมาชัดมากแล้วก็มาแปะเป็นสี่แทน เราก็ไม่รู้ว่าเป็นเพราะอะไรก็เลยแบบถามว่าแม่เคยเจออะไรไหมเพราะว่าเขาบอกว่าเลขหนึ่งสามไม่เลิศก็มีนะมีคนมีเงาชะโงกหัวจากห้องตรงข้างๆมาตลอดเลยอะไรเงี้ยแบบชะโงกมาแบบ อันนี้คือระเบียงใช่ไหมแล้วก็จะเป็นอย่างเงี้ย โผล่มาอย่างเงี้ย เขาเล่าให้ฟังว่ามีหลอกหลอนและแรงเกินเขาบอกเอากลัวมากบอกแต่ฉันก็เลยบอกเขาไปนะว่าถ้ามาเฮียก็ไม่ต้องมานะแต่ถ้ามาช่วยกันก็เข้ามาเลยช่วยมาให้มันดีหน่อยคือก่อนหน้าเนี้ยพี่คนเนี้ยเป็นคนที่ชอบให้คนอื่นมาห้องแล้วก็เป็นคนชอบจอยเป็นคนชอบเมาส์มอยที่ห้องนั่งเล่นไดผมหนีบผมกันแต่หลังจากนั้นอะที่เขาเล่าเรื่องเนี้ยไม่ไม่ไม่ถึงเดือนเขาก็ไม่ให้ใครเข้าห้องอีกเลยเป็นแบบเก็บตัวแบบคือมาทำงานปกติแต่พอจะไปหาที่ห้องบอกไม่ต้องมา
อ้าว
ไม่ต้องมาเลย
แปลกๆแล้วพฤติกรรมเปลี่ยนไป
อ้อ
ห้องก็จะไม่เปิดให้ใครเห็นแบบก็จะอยู่แต่ในห้องแล้วก็แปลกๆแล้วคือด้วยความที่เราอ่ะชอบเที่ยวบาร์โฮสกันมากกับ
เออ
เจ็ดแปดโมงเก้าโมงอะไรเงี้ยแล้วก็ไปเที่ยวกันทุกวันทุกวันเมื่อก่อนคือแบบอยู่งี้จนจ่ายจนหมดเงินในตัวแล้วก็เอามาทำงานแล้วก็หาเงินไปเที่ยวบาร์โฮสใช่ไหมมีวันหนึ่ง
เออ
<coughs> เราไม่ได้ไปแล้วพี่เขาไปเหมือนไปคนเดียวไปเที่ยวบาร์โฮสคนเดียวแล้วคือกลับมามีอุบัติเหตุช่วงช่วงสี่แยกระหว่างทางเข้าคือโรงแรมเราจะห้องเราจะอยู่ระหว่างสามแยกแบบอันนี้ซอยบาร์โฮสใช่ไหมตรงมาก็จะเข้าโรงแรมได้เลยเขาเกิดอุบัติเหตุตรงกลางกลางสามสามแยกแล้วคือเขาบอกว่าทุกคนในหออ่ะได้ยินว่าเสียงอุบัติเหตุดังมากๆแต่ก็ไม่ได้คิดว่าเกิดอะไรขึ้นเพราะว่ามีคนมาดูก็ไม่ได้ดูอะไรไปรู้อีกทีวันหนึ่งว่าอ๋อพี่เรานี่ว่าพี่คนที่เกิดอุบัติเหตุในใน story ในในการรถชนนั้นอะมีการรถชนระหว่างหนึ่งคันกับหนึ่งคันประสานงากันถูกไหมแต่ไอ้คู่กรณีเขาบอกว่า <coughs> เขามากับอีกคนหนึ่งนะคะเป็นผู้ชายแล้วเขาคุยกับแฟนหนูว่าแบบเดี๋ยวจะพาไปโรงพยาบาลไหมถ้าจะพาไปโรงพยาบาลขึ้นรถพยาบาลด้วยกันจะได้ส่งไปส่งโรงพยาบาลได้เราก็พยายามหาเบอร์ติดต่ออะไรเงี้ยว่าแบบแล้วแล้วชาวบ้านเขาบอกว่าเป็นเด็กที่ทำงานอยู่โรงแรมนี้เขานอนอยู่โรงแรมนี้เขาก็เลยติดต่อกันได้พอไปถึงโรงพยาบาลสองผัวเมียเนี่ยก็บอกกับพี่พนักงานว่าเดี๋ยวจะแฟนเขามาด้วยนะคะพอดีแฟนเขาอะขึ้นรถมากับหนูเพื่อมาส่งเขาลงขึ้นโรงพยาบาลแต่โรงพยาบาลบอกว่าไม่มีใครนะคะเขามาคนเดียวคือไม่มีใครเลยแล้วไปบอกว่าไม่จริงค่ะแล้วเขาก็ต้องไปแจ้งความเพราะว่าอุบัติเหตุก็ไปแจ้งความเขียนบันทึกประจำวันว่าเขามากับ แฟนคนนึงแล้วก็แฟนคนนี้พาไปส่งโรงพยาบาลด้วยในเบอร์บันทึกจังหวัดบันทึกประจำวันเขียนอย่างนี้แต่ในกล้องวงจรปิดที่ดูระหว่าง <coughs> traffic อ่ะคือดูระหว่างรถชนอ่ะคือมันก็กล้องวงจรปิดระหว่างถนนอ่ะเขามาคนเดียวแต่สองคนนั้นอ่ะเห็นใครก็เลยสันนิษฐานกันว่าอ๋อ อาจจะเป็นผีที่เขาชะโงกหน้ามาที่เราเล่าให้ฟังแต่แรกมาตามเขาให้กลับห้องแล้วก็เลยแบบเหมือนไปเที่ยวบาร์โฮสผู้ชายอ่ะแล้วเขาคงหึงอะไรเงี้ยก็เลยชนแบบรถชนกันแล้วก็เขาเขาต้องเข้าโรงพยาบาลอันนี้ไม่เท่าไหร่ก็คือมันจะมีช่วงระหว่างที่เขาหายไปแบบอยู่แต่ในห้องแล้วเขาต้องกลับต่างจังหวัดชั้นล่างคือเราอยู่ชั้นสองแล้วชั้นล่างอ่ะได้ยินได้ยินเสียงคนแบบทะเลาะกันแบบทั้งวันอ่ะทะเลาะกันแบบจนตัวเองนอนไม่ได้อ่ะเขาก็เลยเขียนจดหมายว่าแบบเสียงเบาๆหน่อยได้ไหมคะเพราะว่าข้างล่างนอนไม่ได้ค่ะแล้วพี่เราไม่ได้อยู่ห้องเลยเพราะว่ากลับต่างจังหวัดก็เลยได้ยินเสียงสันนิษฐานอีกว่าอาจจะเป็นเพราะเขากลับต่างจังหวัดผีเลยเหงาก็เลยทำพยายามแบบให้เสียงดังแล้วคนข้างล่างก็เลยตกใจว่าอีพี่ที่กลับมาปุ๊บได้ได้เห็นจดหมายที่เขาเขียนอ่ะเขาก็เลยไปเคาะประตูพี่คะหนูอ่ะไม่ได้อยู่ห้องมาหกวันเจ็ดวันเนี่ยพี่มาบอกว่าหนูเสียงดังได้ยังไงสุดท้ายห้องนั้นกลับออกไปแล้วเพราะว่าน่าจะโดนย้อนไปพอเข้าโรงพยาบาลเสร็จกลับมาพอเขาเข้าโรงพยาบาลเสร็จเขาต้องมารักษาตัวที่ห้องเพื่อนๆรู้เรื่องเกี่ยวกับเรื่องผีนี้แบบแบบเขาอาจจะมีผีอยู่ในห้องหรือเปล่าเพราะว่าเขาหึงโหดผีหึงโหดเตียงมันจะเป็นเตียงทวินแบบเตียงคู่ตอนที่เขามาพักฟื้นเขาบอกว่าอย่าไปนั่งเตียงนั้นเขานอนอยู่แล้วคือแม่แม่ของพี่เขาอะก็แบบงงใครนอนอยู่ไม่มีลูกอย่าไปนั่งเขานอนอยู่คนที่ประสบอุบัติเหตุอะเขาต้องผ่าตัดสมองแล้วเขาเป็นเหมือนเหมือนเสื่อมอะเขาเรียกว่าอะไรต้องฟื้นความจำอะเขาก็เสื่อมมากๆเขาเขาคิดว่าอาจจะเป็นอารมณ์สวิงแต่คือเขาพูดอย่างเงี้ยตลอดห้ามนั่งเตียงนั้นเด็ดขาดเพราะเขานอนอยู่
หมายถึงว่าเขาเขาบาดเจ็บจากการโดนรถชนน่ะเหรอ
ใช่ก็ใช่เขาคือบาดบาดเจ็บหนักมากๆอ่ะ
โอ้
บาดเจ็บหนักมากๆจนแบบผีหึงโหดอะว่าแบบห้ามเขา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 ผ่าตัดสมองเขาเรียกอะไรสมองบุ่มไปเลยอะแล้วพอพักฟื้นที่โรงแรมนะเหมือนเดิมเขาบอกอย่าไปนอนเตียงนั้นเสร็จเพื่อนก็เลยแบบไม่ได้แล้วมัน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 ไม่ถูกต้องแล้วก็เลยเรียกอาจารย์แบบคนที่มีวิชาอาคมแบบเป็นเป็นเป็นคุณหมอสายขาวอะมาเขาบอกว่าโอ้เขานอนอยู่จริงๆนะคุณหมอบอกเขาเห็นอยู่เขานอนอยู่ตรงนั้นนอนอยู่ตรงนั้นนานแล้วด้วยรอเพื่อให้เขากลับมาแล้วเป็น ครั้งหนึ่งเขาบอกว่าถ้าอยากจะให้เขากลับบ้านต้องเป็นวันพระใหญ่แล้วเอาตัวของผู้เพื่อนเนี่ยกลับไปที่ต่างจังหวัดเลยเพราะไม่อย่างนั้นเขาจะสิงจนเขาเสียชีวิตก็เลยห้องนั้นก็เลยแบบจากผีที่อยู่หนึ่งหนึ่งสามกลายไปเป็นอยู่หนึ่งหนึ่งสองแทนเพราะเรียกกลับมา ผีอยู่ข้างห้องเรียกมาอยู่หนึ่งหนึ่งสองแทน
อืม
อ๋อ